ก็รู้สึกว่าสวยงามประทับใจนะครับ ตรงตามที่เราวาดฝันไว้นะครับ ก็เลยรู้สึก ประทับใจนะครับ และก็ได้บอกกับตัวเองว่าไม่ผิดหวังที่ได้เลือกบริษัทโมเดิร์นเทรดครับ พอเรามีความรู้สึกว่าอยากสร้างบ้านขึ้นมาสักหลังหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็ได้ ไปค้นหาแบบบ้านสวยๆในอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งก็มีแบบให้เราได้เลือกอย่างมากมายนะครับ และพอดีว่าเรามีโอกาสเดินทางไปเยี่ยม บ้านพี่สาวของคุณยุพินนะครับ ซึ่งก่อสร้างเสร็จเมื่อประมาณสัก 3 ปีที่แล้วนะครับ เราก็ได้เห็นว่าบ้านหลังนี้ก็สวยดีนะ ซึ่งเป็นบ้าน2ชั้นนะครับ ซึ่งตรงกับที่เรากำลังคิดไว้ว่าอยากได้บ้าน2ชั้นพอดีอยู่เนี่ย รู้สึกว่าบ้านหลังนี้สวยมากนะครับ ก็ได้สอบถามว่าบริษัทใดเป็นคนก่อสร้าง ก็ได้ทราบว่าเป็นบริษัทโมเดิร์นเทรด เราก็ได้ตัดสินใจเลือกบริษัทนี้ทันทีเลยครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับที่ผมและคุณยุพินเนี่ยได้เข้าไปที่บริษัทนะครับ เรามีข้อสงสัย อะไรนะครับ เราก็ได้สอบถาม เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้ตอบคำถามนะครับ ให้ความชัดเจนทุกขั้นตอนนะครับ คือเดิมทีเราสองคนเนี่ยไม่มีความรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านมาก่อนเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้ ให้คำตอบ เราอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ระยะเวลาการก่อสร้าง การเลือกวัสดุนะครับ ทำให้เราเนี่ยคลายข้อสงสัยได้ทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับที่เราสองคนได้เข้าไปที่บริษัทนะครับ เราก็ได้สอบถามนะครับในข้อสงสัยอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็คือเนื่องจากว่าเราสองคนเนี่ย ไม่มี ความรู้พื้นฐานคือไม่มีข้อมูลความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับการสร้างบ้านเนี่ยนะครับ เราก็ได้สอบถามในหลาย ๆ อย่างที่เราสงสัยนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของบริษัทก็ได้ให้คำตอบเราอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกวัสดุในการก่อสร้างระยะเวลา ขั้นตอนการก่อสร้างต่างๆเนี่ยนะครับ ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าวิศวกรผู้ควบคุมงานนะครับ คอยอัปเดตความคืบหน้าการก่อสร้างบ้านให้ผมได้ทราบโดยตลอดนะครับ ซึ่งพอเมื่อถึงวันหยุดผมกลับมาดูความคืบหน้านะครับ ก็ ทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอน ซึ่ง ตรงกับทางทีมงานวิศวกร ซึ่งคอยรายงานอัปเดตข้อมูลการก่อสร้างบ้านให้ผมได้ทราบครับ พอเราได้ทราบว่าก่อสร้างบ้านเสร็จนะครับ เราทั้งสองคนก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากนะครับ ว่าในที่สุดบ้านในฝันของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้เดินตรวจตามดูจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขก ห้องนอน ห้องน้ำ ระเบียง ราวบันได และก็บริเวณอื่นนะครับ รอบๆตัวบ้านก็รู้สึกว่าสวยงามประทับใจนะครับ ตรงตามที่เราวาดฝันไว้นะครับ ก็เลยรู้สึก ประทับใจนะครับ และก็ได้บอกกับตัวเองว่าไม่ผิดหวังที่ได้เลือกบริษัทโมเดิร์นเทรดครับ ก็อยากขอบคุณบริษัทโมเดิร์นเทรดนะครับที่ได้สร้างบ้านสวยๆนะครับ ให้เราทั้ง 3 คนนะครับได้อยู่นะครับ ซึ่งเราเองก็เคยวาดฝันว่าอยากจะสร้างบ้านนะครับ สวยๆสักหลังหนึ่งมานานแล้วนะครับ และในวันนี้บริษัทโมเดิร์นเทรดก็ได้สร้างฝันของเราให้เป็นจริงแล้วขอบคุณมากครับ